สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามความคืบหน้าโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงกันบ้าง โดยเฉพาะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะมีการตั้งบริษัทลูกรถไฟชานเมืองสายสีแดงเพื่อจัดการในเรื่องของการเดินรถ แต่ว่าแผนดังกล่าวก็ล่มเสียแล้วนะครับ เพราะว่า ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าเตรียมนำเสนอแผนการให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนหรือที่เรียกว่า พี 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 ทั้งการบริหารการเดินรถและการก่อสร้างรถไฟชานเมืองสายสีแดงส่วนต่อขยายทั้งหมด สี่ เส้นทาง โดยอ้างว่ารัฐจะประหยัดเงินได้ หกถึงเจ็ด หมื่นล้านบาท พร้อมยอมรับว่าจะทำให้การเปิดใช้บริการโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงที่มีกำหนดเปิดในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องเลื่อนออกไปเป็นประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ โดยความคืบหน้าเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยกับสื่อมวลชน สรุปความว่าเตรียมนำเสนอแนวทางการให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนแบบ พี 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 โครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง ทั้งการบริหารการเดินรถ การก่อสร้างรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงส่วนต่อขยายทั้งหมด สี่ เส้นทาง โดยจะแบ่งประโยชน์ระหว่างรัฐและเอกชน หกสิบ สี่สิบ นายศักดิ์สยามระบุด้วยว่าได้เข้าหารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว แล้วก็ได้ปรึกษากับนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรีด้วย คาดว่าจะนำเสนอรูปแบบ พี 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 ต่อคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ หรือคอนรอนุมัติและเปิดประมูลต่อไป โดยสาเหตุที่ต้องเปิด พี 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 เพราะว่าตอนนี้เนื้องานและค่าก่อสร้างของสามสัญญาเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โดยเฉพาะสัญญาที่หนึ่ง งานสถานีกลางบางซื่อและศูนย์ซ่อมบำรุงเพิ่มขึ้น ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านบาท โดยเฉพาะการก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อที่ยังไม่เรียบร้อยนี้ ผู้รับเหมาได้ขอขยายเวลาสัญญาเพิ่มอีกประมาณ ห้าร้อยสิบสอง วัน ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการหรือบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทย จึงคาดว่าจะทำให้มีเวลาที่จะทำ พี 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 ได้ โดยคาดว่ารัฐบาลจะประหยัดงบประมาณได้ถึง หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีปัญหาขอขยายวงเงินค่าก่อสร้างเพิ่มเติม หรือ Variation Order หรือ วี โอ อีกประมาณ หนึ่งหมื่น สามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งเดิมรถไฟฟ้าสายสีแดงใช้เงินกู้จากองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น หรือใจก้า แต่ล่าสุดใจก้าปฏิเสธที่จะให้เงินในส่วนของงาน วี โอ ทำให้การรถไฟต้องใช้เงินกู้ภายในประเทศ ดังนั้นจะต้องประกวดราคาใหม่ตามระเบียบพัสดุการจัดซื้อจัดจ้าง โดยงาน วี โอ วงเงิน หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท จะนำไปรวมกับ พี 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 ด้วย ทั้งนี้เมื่อมีการเปิดเดินรถแบบ พี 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 แล้ว เงินลงทุนในสัญญาที่สาม เอกชนจะต้องคืนกลับให้รัฐในส่วนของขบวนรถและระบบเดินรถ วงเงินประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ลงทุนไปก่อนทันที ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาท ซึ่งจะมีรูปแบบเหมือนกับเอกชนโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ที่ต้องจ่ายค่าระบบรถไฟฟ้า Airport Rail Link คืนให้กับการรถไฟ พร้อมกันนี้จะให้รวมงานก่อสร้างส่วนต่อขยายสายสีแดง สี่ เส้นทาง วงเงินรวม หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามเจ็ด ล้านบาทด้วย ได้แก่ หนึ่ง โครงการก่อสร้างรถไฟสายสีแดงเข้มส่วนต่อขยาย ช่วงรังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ระยะทาง แปดจุดแปดสี่ กิโลเมตร วงเงิน หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท สอง โครงการก่อสร้างรถไฟสายสีแดงอ่อน ส่วนต่อขยายช่วงตลิ่งชันศาลายา วงเงินลงทุน หนึ่งหมื่นสองร้อยสองจุดหนึ่งแปด ล้านบาท มีระยะทาง สิบสี่จุดแปด กิโลเมตร สาม โครงการก่อสร้างรถไฟสายสีแดงอ่อน ส่วนต่อขยาย ช่วงตลิ่งชันสิริราช ระยะทาง สี่จุดสาม กิโลเมตร วงเงินลงทุน หกพันหกร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์สาม ล้านบาท และ สี่ รถไฟสายสีแดงอ่อน ช่วงบางซื่อพญาไทมักกะสันหัวหมาก และสีแดงเข้ม ช่วงบางซื่อหัวลำโพง ระยะทาง ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร วงเงิน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาท พร้อมให้การรถไฟชะลอการเปิดขายเอกสารขอบเขตงาน หรือ ที โอ อาร์ การประกวดราคาสายสีแดง สาม เส้นทาง คือช่วงรังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ช่วงตลิ่งชันศาลายา และช่วงตลิ่งชันสิริราชออกไปก่อน นายศักดิ์สยามระบุด้วยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การเปิด พี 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 จะทำให้รัฐไม่ต้องลงทุนส่วนต่อขยายเอง จะประหยัดเงินได้ถึง หกถึงเจ็ด หมื่นล้านบาท แต่อย่างไรก็ตาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่า การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะทำให้กำหนดการเปิดให้บริการในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องเลื่อนออกไปประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด และพนักงาน Airport Rail Link นั้น จะมีแนวทางในการพิจารณาปรับโอน ไปปฏิบัติงานในส่วนอื่นๆของการรถไฟ หรือยกระดับบริษัทไปดำเนินการงานด้านระบบรางอื่นๆ โดยให้การรถไฟพิจารณาและนำเสนอรูปแบบต่อไป สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่และอยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยงสูงในขณะนี้จากภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดังนั้นการเปิดให้เอกชนเข้ามาบริหารจัดการ นอกจากรัฐจะลดความเสี่ยงแล้ว ยังจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็จะได้นำเงินที่เหลือไปฟื้นฟูเศรษฐกิจ และช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆต่อไปครับ